TazePlayHard เกิดตายวนเวียน สวัสดีครับน้องพี่ทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกับพี่ต๊ะที่เก่าเวลาเดิมนะจ๊ะ คลิปนี้พี่ก็จะมาเล่าเส้นทางการเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Achievement ของ Elden Ring Nightreign ทั้งหมด สามสิบเจ็ด ตัว พี่ก็ใช้เวลาไปร้อยกว่าชั่วโมง เล่นจริง ตายจริง เก็บจริง ไม่มีอ้อม เราจะไล่เล่าตามลำดับที่พี่ได้มาเลยนะครับ พร้อมแชร์ feel ตอนเล่นจริง แต่ละตัวทั้งน้ำตา bug งงฟลุก แล้วก็ความมันสุดขีดด้วยจ้ะ เริ่มกันที่ Achievement แรก ๆ ที่ได้มาแบบไม่ได้ตั้งใจครับ ก็คือ The Shroud Round Table Hold ตัวนี้ก็จะได้หลังผ่าน tutorial สุดหินทันที Relic ครับ ตัวนี้ก็จะได้จากการใส่ Relic ครั้งแรกที่ได้มาจากการเล่นจบด่านนะ Replenish Sacred Flag เก็บย้ายครบ เจ็ด ขวดวิ่งวนเก็บในด่านเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เองตัวเนี้ย ชุดนี้ก็จะเป็นชุด Achievement บอสตัวแรกครับ ทรมานสุดๆไปเลย เปิดมาเลยด้วย Tricephalos คือการปราบ Gladius บอสตัวแรกนั่นเอง ใช้เวลาไปเกือบ แปด ชั่วโมงเลย มือสนิมมากหลังจากห่าง Souls-like มานาน ตัวต่อมาก็จะเป็น The Duchess John the Frey หลังชนะ Gladius ได้เราก็จะได้ Pocket Watch ซึ่งเป็น Key Item ครับ เอาไปให้ เอ็น พี ซี ที่ Round Table ได้เลย แล้วก็จะได้ปลด Duchess มาเล่นด้วยนะครับผม The Night Lord ครับ ก็จะเป็นของแถมที่ได้มาจากหลังชนะ Gladius ครับ ต่อมาก็จะเป็น Achievement ที่เป็นระบบของฟีเจอร์เบื้องต้นครับ Vessel ซื้อ Vessel ก็จะได้มาครับตัวนี้ Failed Omen ครับ โดนมากิดโผมาดักตีเฉย ทีมพี่เลยลุมกระทืบมันแบบงงๆ แล้วก็ได้มาแบบฟลุกๆครับ Legendary Ornament ได้ Legendary Weapon ครั้งแรกดีใจ แต่ไม่ตรงสาย Untold Power ตัวนี้ต้องปราบ Great Enemy สิบ ตัวใน Expedition เดียว ทีมนัวมากเลยนะตอนนั้นอ่ะ ก็เข้าสู่ช่วงกลางเกม quest กับบอสก็จะเริ่มโหดขึ้นครับ เปิดมาด้วย Gaping Jaw คือปราบอเดลมังกรตะกละก็เล่นราวๆไป สองถึงสาม รอบครับ ถึงจะชนะมันได้ Sentinel Pace ปราบ Gnoster เอ่อได้เลยรอบแรกครับ ฟลุกมากเฉียดตี้ล่มกระจุยตอน phase สอง Archer ได้จากการปราบมาริสครับ ต้องเล่นถึง สอง รอบถึงจะผ่านได้ บินตลอดเลยบอสเหนื่อยโคตร Night Begins ไอตัวนี้ก็จะได้จากปลด last boss หลังจากสังหาร Night Lord ครบ สี่ ตัวครับโอเจลไอตัวนี้ก็จะเป็นการที่แบบเราต้องเจอคุกลับแบบสุ่มครับ ดวงล้วนๆเลยนะอันเนี้ยเออเปิดมาทีเหวอกันเป็นแถบ หมวดนี้ก็จะเป็น Achievement ที่เพื่อนช่วยลากช่วยสำรวจครับ ก็จะเป็น Mountain Top ครับ เพื่อนลากไปที่ลับฝ่าอากาศหนาวจัดกว่าจะถึงโอ้โหหนาวเหลือเกิน Night Aspect ไอตัวนี้ก็จะต้องแบบจัดการ last boss Heolstor ครับท่ากว้างจัดไม่มีช่องให้ตีเลย วนไปหลายรอบมากกว่าจะจัดการเฮียแกได้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Dawn ครับ เป็นของแถมหลังจากได้ Knight Aspect จบเกมได้ Achievement ก็จะตามมาเลยจ้ะ Dresser จะเป็นการเปลี่ยนชุดผ่านครั้งแรกหลังจบเกมแล้วมีชุด Dark Soul ราคาถูกจัดพี่ก็เลยต้องจัดมาหน่อยนะ เริ่มเก็บของที่เหลือหลังจบเกมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น The Revenant John the Frey ปลดล็อก Revenant ต้องทำการบ้านหาข้อมูลถึงจะปลดได้ตัวนี้ค่อนข้างวุ่นวายนิดหนึ่ง แล้วก็ Equilibrious Beast ปราบรีบ้าแพ้ข้าง เนื่องจาก damage ทีมล้นเกินก็เลยชนะมาได้แบบงงๆจ้ะ True Arbiter ตัวนี้ก็คือเคลียร์ Libra Raid ครับ ที่ลด Max เอช พี ทั้งทีม ต้องวิ่งหาจุดแดงแก้สถานะพอแก้ได้ ก็จะได้ตัวนี้มาเลยครับผม Dark Drift Knight ปราบ Falker ครับ แอบยากนะ เพราะท่ามันกว้างดูท่าก็โคตรยาก ชนะด้วยการที่ทีมมีท่าสายฟ้าแล้วก็แลกตบหน้าด้านๆจนชนะจ้ะ Fisher in the Fog ครับปราบคาริโก้ครับสองคนช่วยกันเกาขาบอส อีกคนก็ยืนยิงหัวอยู่ห่างๆทีมโหดมากจนลืมบอสไปเลยอ้าวแบบประมาณว่าเอ้า ตายแล้วเหรอวะ Achievement สายเก็บครบจำนวนครบชุดครับ ก็จะมี Night Lord Conqueror ตัวนี้ก็ต้องชนะ Night Lord ครบทั้ง แปด ตัว เล่นเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้นะ Rotwood ครับ ก็คือการพบความลับใน Rotwood ตัวนี้ก็จะได้มาก็ต้องมีเพื่อนลากไปอีกนั่นแหละ เออ สังคมดีนะสังคมดีเกมดีจ้ะ Obtain Vessel ครับ ก็คือซื้อ Vessel ครบ สิบเอ็ด ชิ้น พอ late game เราก็ต้องเริ่มเสพ relic หนักมากใช่ไหม ช่วงนี้ก็มีเท่าไหร่ก็เหมาหมดจ้า Set and Steadfast เงื่อนไขตัวนี้ที่จะได้คือต้องได้ของ High Rarity ครบชุดใน Expedition เดียว ตอนที่พี่ได้มาก็ตามภาพเลย พี่คิดว่าถ้าน้องพี่คลั่งของ rare หน่อยก็จะได้มาไม่ยากครับ Achievement ตัวนี้ Raid Event เพิ่มเติมที่มีก็จะเป็น Plague of Locust ครับ ก็คือการผ่าน Sentinel Pest Raid เดินตามไปจุดที่แมลงบินไป พอเจอบอสก็กระทืบให้มันคาย Achievement ออกมาจ้ะ Typhoon ครับ ตัวนี้ก็คือต้องผ่าน Ucker Raid ครับ ตีบอสอยู่ดีๆ ก็โดน warp ไปสู้กับแมงกระพรุนกลางด่าน อยากเป็นผงก็ไม่บอก เดี๋ยวก็จัดให้ Mastery ครับ เวลตันที่ สิบห้า ได้มาแบบไม่รู้ตัวครับ เพราะมีน้อง Revenant สองตัวสุดโหดในทีม Achievement ที่พี่ว่าโหดที่สุดนั้นก็คือ Night Lord Slayer ครับ มันคือการที่น้องพี่จะต้องปราบ Night Lord สามตัวติดกันห้ามล้มเหลวเลยครับผมอ่าพี่ก็เลือกมังกรกลาดิอุสแล้วก็ Sentinel Pest ครับ เพราะดูว่าง่ายสุดสำหรับ Iron Eye อะเนาะพี่ก็ได้ Achievement ตัวนี้ในไลฟ์ด้วยนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับเผื่อมีคนอยากดู Achievement ที่พี่ตาหัวร้อนที่สุดก็จะเป็น Noklateo The Shroud City ครับ เมืองมันสุ่มไม่เกิดเว้ย ก็ต้องใช้ quest ของ Wielder บังคับให้มันเกิดแทนครับ เดินเองสำรวจเองหมดพอดีไม่อยากเป็นภาระเพื่อนใช่ไหมแต่ก็ต้องแลกด้วยความทรมานชิบหายวายวอดจ้ะ Achievement ปิดท้ายนรกที่สุดในใจพี่ตัวแรกนั้นก็คือ A Champion Path ครับ เงื่อนไขการที่จะได้มาก็คือน้องพี่ต้องเคลียร์ last boss ด้วย Nightfarer ให้ครบทั้ง แปด ตัวเลยครับ คือมีเท่าไหร่ต้องเอาไปตี last boss ให้ตายให้จบให้หมดครับ ตัวแรกที่พี่ใช้ผ่านก็คือ Iron Eye ครับ รอบนี้ดวงดีมี Revenant อัดหิ่งห้อยใส่บอส damage ทะลักจนตายไปเลย Wielder ช่วงนี้พี่ก็เริ่มเคยชินกับการโจมตีของบอสแล้ว ก็ทำให้ทีมได้ตีเรื่อยๆ จนบอสตายได้เลยครับ แถมมีอาวุธ legend ดุๆอย่างดาบมาเลเคตก็เลยง่ายเข้าไปอีกครับ ที่เล่นสู้กับบอสแล้วมันสุดก็คือ Raider นี่แหละ ต่อยใส่เรื่อยๆครับท่าใหญ่แค่ไหนรับได้หมดจ้า คนอื่นเขาวิ่งหนีกันจ้าละวันอีนี่วิ่งเข้าไปแลกต่อยเลยโคตรดุ Guardian ของพี่ก็จัดเป็น sup ทีมเน้นๆครับเพราะเลือดมันเยอะแทงได้สบาย ถ้าตัวมันยังยืนได้เพื่อนจ่าย damage ได้เรื่อยๆ ยังไงบอสก็ตายครับ จากนี้ก็จะเป็นตัวที่เล่นยากสำหรับพี่กว่าจะผ่านก็ตึงเอาเรื่องเลยครับ เปิดมาด้วย Recluse เลย มีปัญหาเรื่องความบางเป็นกระดาษของนางมาก โดนหวดไม่กี่ที ดับแน่นอนครับ แต่ก็ยังดีที่โจมตีจากระยะไกลได้ไง ตอนเล่นพี่ก็ใช้กลยุทธ์หาเวทที่แรงที่สุดมาสแปมยิงใส่บอสเรื่อยๆครับ ถ้าบอสเล็งพี่ก็หยุดการโจมตีโฟกัสกับการหลบไปจนกว่ามันจะเลิกสนใจ แล้วก็ค่อยโจมตีใหม่ครับ วน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนบอสตายครับ Revenant อันนี้ก็ปวดกระบาลเหมือนกัน อย่างแรกคือน้องนิ่มมาก หัวไหล่บอสเฉี่ยวใส่นิดเดียวดับได้เลยอ่ะ อีกเรื่องคือ summon เหมือนจะดูดี แต่โดนบอสปาดสองทีก็ร่วงจ้า ก็ดีกว่าไม่มีแหละ แต่ถ้ามองในแง่ดีด้วยการที่น้องสเกลพลังขึ้นกับ status Faith ก็ทำให้ใช้ Incantation ธาตุแสงที่ last boss แพ้ทางได้ดีและแรงมาก ก็ทำให้น้องเป็นตัวทำ damage last boss ได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยครับ Executor อันนี้เหมือนจะหล่อใช่ไหม parry ได้เกือบทุกท่าของบอส แต่ความเป็นจริงคือถ้า parry พลาดทีก็นอนได้เลยครับ ถ้าเน้นเอาชนะบอสยังไงก็ต้องอัด damage ใส่บอสด้วยคาตานะคู่ไปเรื่อยๆ ไม่เน้น parry ดีกว่าครับ ตอนพี่ผ่านครั้งแรกสภาพก็ยับยู่ยี่พอตัวเลยจ้ะ แต่ผ่านมาได้ด้วยดีอะนะ ถ้ามีเวลาก็อยากฝึกเล่นอยู่ครับ เพราะมันสนุกมากนะตัวนี้ Duchess เป็นตัวที่เล่นยากที่สุดสำหรับพี่เลย เพราะการจะรีด damage มาจากนางเท่าที่พี่หาได้นั่นคือการเล่นสาย dagger ซึ่งการโจมตีมันโคตรสั้นเลย น่าจะสั้นที่สุดในเกมแล้วด้วย แล้วด้วยที่บอสมีการโจมตีที่แทบจะรอบตัวตลอดเวลา ก็ทำให้โอกาสที่จะเอามีดไปจ้วงเขานั้นก็น้อยนิดมากๆครับ โชคดีที่ได้ทีมเป็นงานกับอาวุธ Sword of Night and Flame นะ พอเข้ามาปุ๊บพี่ก็สแปมพลังคลื่นเต่ารัวๆจนชนะมาได้ครับ หลังจากชนะ last boss ด้วย Nightfarer ครบ แปด ตัว Achievement ตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมาเลยจ้า ตัวที่ทรมานที่สุดกว่าจะได้มันมาคือ Shifting Earth ครับ เงื่อนไขคือต้องพบความลับครบทุกจุดของเหตุการณ์ Shifting Earth ทั้ง สี่ ตำแหน่งครับ ตอนนี้พี่ก็ขาด The Creator ถูกไหม ซึ่งพี่ก็มาสังเกตว่าหลังเล่นจบเกม Event Shifting Earth นี้ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยเว้ย ตอนแรกก็คิดว่าเดี๋ยวก็เกิดแหละ แต่พอเล่นจนตี last boss ตายไปไม่ต่ำกว่า แปด รอบจาก Achievement Champion ผ่านแล้ว Shifting Earth ก็ยังไม่เกิดเลย พี่ก็มั่นใจเลยว่าน่าจะบั๊กแล้วแหละครับ ด้วยการที่พี่รีบอะนะ คราวนี้ก็เลยเล่น save ใหม่ตั้งแต่ต้นจนครบ แล้วก็ yes พี่ก็ได้ Achievement The Creator กับ Shifting Earth มาครองครับผม และหลังจากที่พี่ได้ Achievement ครบทุกตัวแล้ว Nightreign ก็จะเป็น Achievement ตัวสุดท้ายที่พี่ได้มา เนื่องจากเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบทุกตัวครับโอเค นี่แหละครับ หนึ่งร้อย ชั่วโมง สามสิบเจ็ด Achievement แบบถึงเลือดถึงเนื้อของพี่ต๊ะ ใครดูแล้วมีอะไรอยากถามอยากเมาส์อยากแชร์ประสบการณ์ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ขอบคุณที่ติดตามสนับสนุนและเดินทางมาด้วยกันนะครับผม กระผมตุตาจากช่อง TazePlayHard ก็ต้องขอลาน้องพี่ไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าในคลิป How to Elden Ring Nightreign ที่พี่กำลังเตรียมอยู่นะ ไปละแล้วเจอกัน บ๊ายบาย